สวัสดีค่ะ วันนี้เตยแห่งกอง F3 Magazine นะคะ วันนี้เรามาแปลกใหม่ค่ะ พาออกมาข้างนอกกันค่ะ วันนี้เตยพามาอยู่ที่กองละครตะวันเดือดนะคะ และตรงนี้ก็คือเมืองใหม่นะคะ เป็นเมืองคาวบอยที่พี่นกรังสรรค์ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ความสมจริงมากที่สุด แต่จะสมจริงขนาดไหนไปดูกันค่ะ ตามมาค่ะ รู้หรือเปล่าว่าบ่อน้ำเนี้ยลึกขนาดไหน เข้ามาใกล้ๆค่ะ เข้ามาอีก เข้ามาอีก ระวังตกค่ะ ระวังตก เพราะว่ามันตื้นมาก เพียงแค่ขาของเราเองค่ะ อย่าลงเป็นอันขาด เพราะมันจะร้อนมากๆ ไปดูที่อื่นดีกว่าว่าเขามีของดีของเด็ดอะไรอีก คราวนี้พามาดูที่หน้าที่ว่าการอำเภอแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเขากำลังเซตฉากถ่ายกันอยู่ค่ะ ดูก่อนว่าที่ว่าการสมัยคาวบอยเขาเป็นยังไงกันบ้าง บรรยากาศอาจดูวุ่นวายมีป้ายประกาศจับอาชญากรนะคะ
จัดเต็มเลยป่ะ
คุณอยากเป็นคนที่ถูกประกาศจับหรือไม่ ตอนนี้เตยพาเดินมาจนสุดเมืองคาวบอยแห่งนี้แล้วนะคะ ข้างหลังเป็นภูเขา ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพโดยรวมที่เราเก็บมาให้ดูกันนะคะ แต่ถ้าอยากชมภาพสวยๆเต็มๆจากละครเรื่องนี้อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ ตะวันเดือด บ๊ายบาย ไปแล้ว